วัดคลังทองหรือวัดโกโรโกโส จังหวัดอยุธยา พระประธานของวัดคลังทองนะคะ ก็คือหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกค่ะ วัดคลังทองแห่งนี้นะคะ อยู่ติดกับวัดสะแก ประวัติความเป็นมาของวัดนี้นะคะ คือสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านได้มาขอพรหลวงพ่อแก้ว หรือหลวงพ่อดำนะคะ เพื่อให้ได้ชนะศึก หลังจากนั้นนะคะ วัดนี้ก็ถูกพม่าทำลายค่ะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้เอกราชได้จึงกลับมาบูรณะวัดค่ะ แต่วัดนั้นถูกทำลายไปมากนะคะ จึงสร้างวัดใหม่ขึ้นมาคือวัดสะแกค่ะ และยังคงหลงเหลือเพียงวิหารของหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกค่ะ แต่ปัจจุบันภายในวัดนะคะ นอกจากหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกก็ยังมีเทพเจ้ากวนอูสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์วัดโกโลโกโส ให้ทุกท่านได้กราบสักการะและเข้าชมประวัติศาสตร์ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ มากราบหลวงปู่ดูแล้วอย่าลืมมากราบพระเจ้าตากสินมหาราชกันนะคะ